วันนี้เรามาร้านนี้เนี่ยชื่อร้าน Arlek Steakhouse อันนี้จะเป็น lamb นะฮะ อันนี้เป็นเนื้อสันนอกนะครับ นี่ฮะเนื้อย่างกระเทียม สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel ลายแทงช่องของคนชอบกินกับผมโอนะฮะ และนี่คือ Channel รีวิวอาหารที่ละเอียดยิบเหมือนได้มากินเองนะครับ วันนี้เรามารีวิวกับที่ร้าน Steak House วันนี้เป็นเมนูบุฟเฟ่นะฮะ วันนี้ไม่ใช่คลิปสปอนเซอร์จ่ายเงินทานเอง แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามเราจะรีวิวว่าที่นี่มีอาหารเมนูอะไรบ้างราคาเท่าไหร่ รสชาติเป็นไงสไตล์การปรุงของเชฟเป็นยังไง มากินแล้วเนี่ยเหมือนไม่เหมือนชอบไม่ชอบก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันเอาไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะฮะร้านนี้เนี่ยชื่อร้าน Arlek Steakhouse นะฮะวันนี้เป็นบุฟเฟ่สไตล์ churrasco ที่เชฟเนี่ยจะมาคือย่างเสร็จมาแล้วก็ทุกอย่างคือเสียบไม้ไว้แล้วก็มาเสิร์ฟข้างโต๊ะของเราเลยนะฮะที่นี่ราคาจะอยู่ที่ 789 2 บวกนะฮะยังไม่ได้รวมเครื่องดื่มนี่เมนูมาดูกันเลยนะฮะตรงนี้ก็จะมีเนื้อวัวเป็นเนื้อ picanha นะฮะสันนอกเนื้อกระเทียมเนื้อแกะมีแกะนิวซีแลนด์ให้ด้วยนะฮะหรือหมูต่างๆนะฮะเป็นแฮมน้ำผึ้งหมูหวานชาชูหมูสันนอกซี่โครงหมูหมูสามชั้นไอ้ตรงดาวเนี่ยก็คือแนะนำห้ามพลาดของเขานะฮะก็เขียนเอาไว้ในเมนูตรงนี้ไส้กรอกหมู handmade นะฮะไส้กรอกหมู spicy ปีกไก่ไก่พันเบคอนสับปะรดย่าง cinnamon วันนี้เรามาแบบไม่ได้จองมาก่อนนะฮะร้านเปิดเนี่ยตอนเที่ยงที่สามารถ walk in เข้ามาทานได้แต่ถ้าก่อนหน้านั้นเขาก็มีเป็น delivery เหมือนกันเมนูเครื่องดื่มตรงนี้จะเป็นอยู่ในเมนู à la carte นะฮะก็จะเริ่มจากน้ำเปล่า 30 โค้กโค้กไลท์มีโค้กไลท์ให้ด้วยสำหรับใครที่อยากตัดแคลอรี่แต่อยากกินซ่าๆนะฮะของหวานก็อยู่ตามนี้เลยนะฮะส่วนอันนี้ก็จะเป็นเมนูที่คือเนื่องจากเขาเป็นร้านสเต็กปกติดังนั้นเราสามารถมาทานแบบเป็น à la carte ก็ได้นะฮะที่ไม่ใช่เป็นบุฟเฟ่ก็จะมาทานแบบนี้ได้เลยนะครับก็จะมีเนื้อแบบธรรมดาไปยันเมนูแบบเนื้อพรีเมียมอย่างเช่นพวก ribeye tenderloin นะฮะสันในไทยวากิวนี่ถ้าเป็น striploin marbling score แน่เลยนะฮะ8-9 ตรงเนี้ยก็ราคาประมาณนี้ตามที่เห็นเลยนะครับเมนูก็จะมีให้เลือกหลากหลายสำหรับสายสเต็กนั่นเองทีนี้พอเรามาถึงแล้วเนี่ยเรามานั่งปุ๊บเนี่ยเราสามารถตักสลัดบาร์ก่อนได้นะฮะส่วนสลัดบาร์จะอยู่ตรงนู้นก็สวมถุงมือแล้วก็ไปตักอาหารได้พอมาถึงที่สลัดบาร์สวมถุงมือข้างที่ถนัดแบบนี้เพราะว่าอีกมือหนึ่งมือซ้ายของเราก็จะหยิบจานของเขาจะใหญ่แบบนี้เลยซึ่งเพราะเดี๋ยวตอนเชฟมาเสิร์ฟเขาจะวางบนจานแบบนี้ก็คือสามารถเริ่มตักได้ตั้งแต่ตรงนี้วนไปเลยฮะแครกเกอร์หรือซุปต่างๆตรงนี้ก็จะเป็นซุปเห็ดนะฮะแล้วก็จะมีพาสต้ามีซาลามี่แบบนี้ด้วยแล้วก็มี grana padano ชีสนะฮะโอ้ก็จะเป็นชีสแบบนี้เลยแล้วก็มีของหวานตรงนี้ด้วยเอาไว้กินที่หลังก็ได้โอ้วันนี้เขาบอกว่าเป็น signature ของร้านเลยก็คือพานาคอตต้านะฮะจะหวานน้อยกว่าคัสตาร์ดนิดนึงนี่มีอุปกรณ์ตรงนี้ให้เพิ่มนะฮะแล้วก็สามารถตักพวกของดองตรงนี้ได้นะครับพวกนี้เขาก็จะสามารถไปเสิร์ฟได้ที่โต๊ะส่วนน้ำจิ้มตรงนี้ก็คือสามารถใส่ ถ้วยดำตรงนี้ได้ก็จะมีแจ่วมีซอสพริกไทยดำมีบาร์บีคิวซอสเดี๋ยวมาชิมกันนะฮะแล้วก็จะมีเป็นของย่างผักย่างเครื่องเคียงตรงนี้ต่างๆแล้วก็น้ำสลัดตรงนี้ก็เอาไป dressing กับสลัดตรงนั้นได้เลยมีครีมมายองเนส Thousand Island ซีซ่าสลัดงาญี่ปุ่นน้ำสลัดอิตาเลียนพอเรามานั่งแล้วเนี่ยเชฟก็จะเดินออกมาเสิร์ฟแบบนี้นะครับนี่ก็จะมาเสิร์ฟที่จานเราแบบนี้เลยอันนี้คือไส้กรอกหมู handmade นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแล้วนะฮะตรงนี้เราไม่ได้ตักมาเยอะมากนี่เมื่อกี้เขาเอาอันนี้มาเสิร์ฟเขาบอกอันนี้เป็น cheese bread ขนมปังชีสเหรอเอาแน่นกันนะพองๆแน่นๆนะเรามีมือเดียวด้วยชิมจากเครื่องเคียงก่อนโอ้เป็นแบบนี้ พองๆหอมด้านนอกเนี่ยมีความคล้ายขนมผิงพอกัดเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นชีสนุ่มๆสปริงสปริงไม่ได้กลิ่นเหม็นชีสมากแต่เป็นกลิ่นหอมอ่อนๆแล้วก็หอมการอบขึ้นมาชัดมากเลยนี่อันนี้ชีสไอ้ตรงถังใหญ่ๆอ่ะเขาบอกว่าชีสอันนี้ให้เอามากินกับแครกเกอร์ฮะ เค็มๆแต่ว่าเหมือนมีตัดด้วยรสเปรี้ยวๆอ่อนๆนิดนึงฮะเกอร์เขาจะเป็นแครกเกอร์นุ่มนะฮะนุ่มๆไปหอมชีสนี่แตงกวา ผิวนอกกรอบนิดนึงคมเล็กน้อยแล้วตรงกลางนุ่มไปเลยกลิ่นหอมขึ้นมาแครอทไม่ได้นุ่มนะแครอทกรอบ เป็นกรอบๆกลิ่นหอมด้านนอกเคี้ยวเข้าไปมีความหวานขึ้นมาอันนี้ซาลามี่ฮะมีซาลามี่ให้กินแบบเยอะๆเลยกินกับมะกอกแล้วกันโอ้อันที่สองมาแล้ว โทษนะ ซาลามี่เหมือนกับมีเค็มขึ้นมาแล้วก็ตัดด้วยเปรี้ยวนิดนึงไม่ได้เค็มอาจจะมาจากตรงมะกอกด้วยกินเข้าไปแล้วทำให้รสมัน balance กันนะฮะนี่เรายังมาไม่ถึง main หลักเลยเอาผักกับเราเอาซีซ่าสลัดมา <laughs> ขออนุญาตใช้มือนะจิ้ม น้ำสลัดซีซ่าดีนะน้ำสลัดซีซ่าเขามีความเปรี้ยวแล้วก็ตัดด้วยเค็มนิดนึงกลิ่นหอมมาเลยมาเดี๋ยวจะมาเริ่มชิมจากไส้กรอกหมูขอใช้2มือในการหั่นนะฮะ นี่ กลิ่นอารมณ์ประมาณคล้ายๆกลิ่นเครื่องเทศเลยอะแต่แปลกนะเป็นสีชมพูแบบนี้แต่กลิ่นเหมือนเครื่องเทศที่แบบเครื่องเทศอินเดียอะไรนะ ความเครื่องเทศขึ้นมาไอผิวข้างนอกอะไม่ตึงมากเหมือนเวลาเรากินไส้กรอก homemade แบบเนี้ยที่ต่างประเทศที่มันเป็นคือข้างในอะมันจะมีความเป็นก้อนๆเล็กๆรวมๆกันมัดรวมกันอยู่แล้วก็มีกลิ่นหอมกลิ่นเครื่องเทศขึ้นมาแบบเต็มมากแต่ไม่ได้ฉุนเหมือนกับเวลาเรากินอาหารอินเดียเลยแล้วก็รสชาติก็จะเป็นเค็มอ่อนๆทีนี้เดี๋ยวจะลองจิ้มเริ่มจากแจ่วก่อนมาดูว่าแจ่วจะเสริมรสชาติแบบไหนขึ้นมา เปรี้ยวเค็มเผ็ดคือด้วยเดี๋ยวนะขอชิมเปล่าๆดีกว่า มันเป็นเปรี้ยวเผ็ดแล้วก็มีหวานตัดขึ้นมานิดนึงแล้วพอ balance กับรสเค็มของไส้กรอกมันเป็นเหมือนเรากินไส้กรอกที่ได้ความเผ็ดมากขึ้นเนี่ยส่วนผสมของไส้กรอกเขาจะแบบไม่ได้เน้นมันมากนะฮะมีแต่ไม่ได้แบบมันเยอะมากเท่าไหร่อันนี้เป็นซอสพริกไทยดำ กลิ่นพริกไทยดำหอมขึ้นมาชัดมาก ตัวซอสรสชาติเขาจะ light ๆเบาๆออกไปทางเค็มอ่อนๆอ่อนมากนะฮะเป็นความ light แล้วก็แต่ตัวซอสเนี่ยมันจะมีความหนืดขึ้นมาเล็กน้อยคือเป็นซอสที่เน้นกลิ่นพริกไทยเลยเดี๋ยวอันนี้ชิมบาร์บีคิวไม่ได้หนักมาก รสชาติจะเป็นหวานนำขึ้นมาหวานนำแล้วก็กลิ่นซอสบาร์บีคิว อันนี้เป็นปีกไก่ฮะที่เชฟมาเสิร์ฟเมื่อกี้ใช้มือเลย ต่อไปมาแล้วนี่ picanha มาเสิร์ฟแล้วครับ อ๋อนี่ต้องเอาที่คีบของเรามาคีบนี้ชึบอ๋อ โอเค ข้อดีของอันนี้คือเราจะได้กินเนื้อที่เพิ่งออกจากในครัวเลย นี่สวยงาม เนื้อของเขาเนี่ยเสิร์ฟปกติจะเป็น rare กับ medium rare แต่ถ้าสมมติอยากได้ความสุกมากกว่านี้ก็คือแจ้งได้เดี๋ยวเขาจะไปจัดการมาให้นะฮะไก่เนี่ยความ light ๆเบาๆจะมาเป็นหลักเลยนะฮะมีความมันเล็กน้อย กรอบด้วยนิดนึงรสชาติจะเป็นนวลๆรสชาติของไก่จะไม่ได้แบบชัดมากนี่อันนี้จะเป็นไก่พันเบคอน เวลามาทานเขาจะเสิร์ฟแบบนี้หมดเลยนะฮะถ้าเป็นบุฟเฟ่เนี่ยคือไม่ใช่แค่เราที่มารีวิวนะเดี๋ยวเราจะเริ่มชิมเนื้อ picanha ก่อนอันนี้เราเพิ่งหั่นเมื่อกี้เลยเดี๋ยวขอชิมเปล่าๆก่อนนะ ผิวนอกเค็มอ่อนๆเอ๊ะเหมือนมีความเปรี้ยวอมขึ้นมาเล็กน้อยด้วยแล้วก็แต่เนื้อเขาเนี่ยนุ่มมากแล้วกลิ่นหอมขึ้นมาชัดมากเลยอันนี้ไก่พันเบคอนนี่หน้าตาของไก่พันเบคอนนะฮะ ไก่ก็นุ่มนะฮะออกความเป็นร่วนๆตัวเนื้อไก่ไม่ได้ฉ่ำมากมันได้ความฉ่ำและความจุยซี่ของฉ่ำกับจุยซี่คืออันเดียวกันนะฮะของเบคอนจากด้านนอกมาช่วยรสชาติจะเป็นเค็มอ่อนๆไปในทิศทางเดียวกันถ้าสมมติเป็นคนที่ชอบกินแบบรสชาติไม่ได้แบบเสพกลิ่นมากคืออันนี้เขาจะเน้นกลิ่นหอมดังนั้นเนี่ยให้จิ้มแจ่วได้ นี่เห็ดย่าง นุ่มๆเด้งอันนี้จะเป็นแลมนะฮะนี่เขาว่ามีการพอกด้านนอกมาอย่างหนาแน่น ใช่เอาไหมพี่แอฟเอาไหมแกะนี่ฮะนี่ระดับความสุกนี่ด้านนอกจะมีเครื่องเทศมาแบบนี้ด้านในความสุกสีกำลังสวยเลยนี่เดี๋ยวชิม lamb lamb นุ่มมากเซอร์ไพรส์กับ lamb มากกลิ่นหอมแล้วไม่รู้สึกถึงกลิ่นสาบเลยไอ้ตรงใบข้างนอกเนี่ยฝั่งเนี้ยใบข้างนอกเนี่ยช่วยเยอะมากปกติบางที่เนี่ยเราจะไม่ค่อยสั่ง lamb นะเพราะว่าหาร้านที่ทำแบบกลิ่นสาบของมันไม่มีน้อยมากและที่นี่เป็นหนึ่งในนั้นที่ทำได้กลิ่นมีแต่อ่อนมากๆเลยนะฮะ เค็มอ่อนๆแหละแต่รสชาติเค็มจะขึ้นมาแรงกว่าเนื้อนิดนึง ครั้งแรกเนี่ยเหมือนเขาจะมาเสิร์ฟแต่ละอย่างให้เราลองชิมให้ครบก่อนแต่ถ้าใครไม่กินหมูไม่กินเนื้อก็ไม่กินเนื้อตัวไหนก็คือบอกเชฟได้นะฮะแล้วจำชื่อไว้ชอบอันไหนเดี๋ยวเวลาสั่งเพิ่มก็คือสั่งเพิ่มได้ตลอด หมูหวานชาชู โอเคเท่านี้ก็พอครับขอบคุณครับ นี่ หมูหวานชาชูเนี่ยตอนหั่นไปนะเหมือนหมูตุ๋นเลยมีความแบบ ส่วนมันก็จะอยู่ประมาณ 30-40% ของชิ้น ร้อนร้อนเลยนุ่มนุ่มจนเรียกได้ว่าเอาฟันสะกิดนิดเดียวส่วนมันเข้าไปในปากโอ้แต่ส่วนมันเยอะเยอะเยอะกว่า 30-40 ประมาณ 6% ของชิ้น รสชาติเนี่ยมันจะไม่ได้หวานเจี๊ยบขึ้นมาคือมันจะเข้าไปเป็นนวลๆก่อนแล้วก็มันจะทิ้งความหวานไว้เป็น after taste อยู่ตอนท้ายๆคือความหวานเนี่ยมันไม่ได้กินเข้าไปแล้วหวานเลย มันเหมือนความหวานมันเป็นเหมือนวิญญาณที่เคี้ยวเสร็จปุ๊บแล้วมันล่องลอยอยู่ในปาก ไอ cheese bread อันเนี้ยคือเขาเหมือนกับอบเสร็จแล้วก็ออกมาเสิร์ฟอะคือถ้าเสิร์ฟปุ๊บแล้วกินเลยอะสัมผัสดีแต่เมื่อกี้ได้ลองอันหนึ่งที่แบบครึ่งไออีกครึ่งที่เหลือพอเราทิ้งไว้นานเนี่ยสัมผัสมันก็จะแบบแห้งหน่อยไม่เหมือนตอนที่เรารีวิวเอาไว้ดังนั้นนะถ้าให้เหมือนตอนที่รีวิวพอมาเสิร์ฟปุ๊บกินเลย นี่เขาเอามีดหั่นเป็นมีดหั่นเนื้อมาด้วย อันนี้เป็นเนื้อสันนอกนะครับโหดูความฉ่ำของเนื้อสิพอหั่นปุ๊บความฉ่ำของเนื้อแบบออกมาเต็มที่มาก นี่นะฮะสันนอกอันเมื่อกี้ อันนี้จะเหมาะกับคนที่ชอบเคี้ยว คือเนื้อเนี่ยมันนุ่ม แต่มันจะเป็นแบบให้เคี้ยวซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเยอะๆแล้วในระหว่างการเคี้ยวเนี่ยรสชาติและกลิ่นของเนื้อเนี่ยก็ค่อยๆออกมาเรื่อยๆ นี่ฮะเนื้อย่างกระเทียมชิ้นเดียวครับ ขอบคุณครับ อันนี้พอตอนท้ายเนี่ยมันจะทิ้ง after taste เป็นความเปรี้ยวอ่อนๆในปากด้วย แล้วก็รสชาติจะไม่ได้เค็มมากเนื้อย่างกระเทียมนี่กลิ่นหอมขึ้นมาชัดเลย กลิ่นกระเทียมนี่ชัดมาก แล้วตอนหั่นนะเมื่อกี้เสียดายไม่เห็นตอนหั่นเนี่ยมันเปื่อยอารมณ์แบบเหมือนหั่นเนื้อตุ๋น เหมือนกินเนื้อตุ๋นเลย นุ่มคือนุ่มมากเป็นเส้นนะ เป็นเส้นใหญ่ๆ แต่นุ่มเคี้ยวประมาณ 2-3 ชึบขาดไปเลย กลิ่นหอมกระเทียมขึ้นมาเป็นกระเทียมแบบแล้วรสชาติอันนี้จะเค็มค่อนข้างจัดนิดนึง อันนี้เป็นซี่โครงหมู เชฟเขาจะหั่นซ้ายขวา ขอบคุณครับ อ่ะซี่โครงหมูเดี๋ยวเราใช้ทิชชู่ช่วยจับเอ้ยจริงๆมีถุงมือนี่หว่ามีถุงมือไม่ทันแล้วนะฮะเอาทิชชู่ไปแล้วกันนะ อันนี้นุ่มปานกลางไม่ถึงกับละลาย อันนี้จะเป็น3ชั้นครับหมูนี้เป็นหมู กลิ่นเครื่องเทศของเขาอะจะคล้ายๆแกะดูมันรุ่ยออกมาเลยมีกลิ่นความ spicy ขึ้นมาตอนท้ายนิดนึงแต่รสชาติไม่ได้ออกรสชาติจะเป็นนวลๆเนียนๆถ้าอยากให้เป็นแนวที่โครงหมูบาร์บีคิวว่าจิ้มซอสบาร์บีคิวไปเลยปากมันเลยอันนี้เป็นหมู3ชั้นอันเมื่อกี้นี่อันนี้คือ3ชั้นนะฮะที่เรากำลังกินอยู่ นี่แฮมหมูมาฮะ เมื่อกี้ตรง3ชั้นเนี่ยเค็มมันอ่อนนะฮะมีกลิ่นหวานปลาแล่มขึ้นมาด้วยนิดหน่อยตรงส่วนมันเนี่ยนุ่มไปเลยเอาฟันกัดนิดนึงเกือบละลายตรงส่วนของเนื้อมีให้เคี้ยวเล็กน้อย กลิ่นหอมมากเลยมันหอมแบบเครื่องปรุงของเขาก็มีหลายอย่างให้ดู ดูดิ หอมหอม อันนี้คือแฮมหมู เค็มกลางๆมันมีหวานตัดนิดหน่อยนิดหน่อยเท่านั้นเองแค่เหมือนตัดเพื่อให้เค็มไปไม่สุดแล้วว่ามีให้เคี้ยวแบบเด้งๆเค็มผสมหวานอ่ะ อันนี้คือหมูสันนอกนี่หน้าตาสันนอก เป็นสันนอกที่เขาทำมาไม่แห้งนะไม่แห้งมีความจุยซี่อยู่ มีความนุ่มและเด้งอยู่รสชาติจะเป็นนวลๆอันนี้อาจจะให้จิ้มคู่กับน้ำจิ้มเพราะว่าอันนี้จะไม่ได้เค็มจัดมากรสชาติจะไม่ได้จัดสัมผัสจะคล้ายแฮมก็แล้วแต่ว่าอันนี้เราจะกินเป็นสันนอกจิ้มแจ่วสันนอกพริกไทยดำหรือสันนอกบาร์บีคิว
มันเล่นแบบเค็มนิด
แจ่วจิ้มเยอะๆก็แอบเค็มเหมือนกันนะ จิ้มบาร์บีคิวได้ความหวานมาช่วยเมื่อกี้เราไปตักอันนี้มานี่คือซุปเห็ดแบบใส่กลูตองมาด้านบนด้วยนิดนึง กลูตองกรอบดีกรอบพองๆไม่ได้กรอบแข็ง ซุปเห็ดก็ความข้น ข้นปานกลาง ไม่ได้ใส่แจ่วไม่ได้ข้นคลักไม่ได้เป็นครีมเยอะรสชาติเป็นนวลๆเค็มอ่อนๆอุณหภูมิกำลังดีคล่องคอนี่คือไส้กรอก spicy ไส้กรอกหมู มีความซับซ้อนในการหั่นนะฮะ อันนี้คือไส้กรอกหมู spicy เนื้อสัมผัสคล้ายกับไส้กรอกอันแรกแต่อันนี้จะมีความเป็นก้อนเล็กๆข้างในที่ละเอียดกว่านิดนึงโอ้สับปะรดย่างสับปะรดที่เขา burn กับ cinnamon มานะครับบอกว่าช่วยย่อยและช่วยแก้เลี่ยนได้ตัวไส้กรอกเนี่ยอันเนี้ยไส้กรอก spicy พอกินเข้าไปสัมผัสแรกความ spicy ขึ้นมาเลยเป็นความไม่ได้เผ็ดมากมันควรใช้คำว่า spicy ใช้คำว่าเผ็ดมันก็จะเกินไปแล้วพอตอนท้ายของการเคี้ยวก็จะเป็นเค็มอ่อนๆสับปะรด เหมือนกินเราได้แบบความฉ่ำของสับปะรด มันช่วยเหมือนกับมันมาช่วย refresh ล้างทุกอย่างแต่มันจะต่างกับสับปะรดตรงที่สัมผัสแรกพอมันเข้าปากกลิ่น cinnamon มันชัดมากเลย จริงๆต้องบอกว่ากินครบทุกอย่างรอบเดียวอิ่มนะแต่เมื่อกี้ก็เอาหมูหวานชาชูมาอีก2ชิ้นแล้วก็ปีกไก่มาอีก3ชิ้นแล้ว picanha อีก1ชิ้นอิ่มแล้วนะฮะอิ่มแบบอิ่มเลยไม่ใช่แบบแค่พออิ่มนะอิ่มเลยแหละนะฮะอันนี้มาชิมขนมหวาน signature ของเขานะฮะพุดดิ้งดูดีดึงเขาบอกว่าเป็นสูตรของทางร้านเขาเลยนะโอ้เด้งจริงแล้วเนื้อตรงกลางมีความหนักนะ เย็นนิดนึงเนื้อมันไม่เหมือนพุดดิ้งแบบพุดดิ้งธรรมดาเลยเพราะว่าถ้าพุดดิ้งธรรมดาเนื้อมันจะพุดดิ้งไปเลยถ้าพูดแบบนี้จะนึกออกไหมเนื้อพุดดิ้งไปเลยแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นพุดดิ้งที่มันมีความหนืดอยู่ตรงกลาง มันมีความหนุบหนุบให้เคี้ยวแล้วรสชาติอ่ะมันหอมกลิ่นหอมมากเลยดูดิทุกคนมันเด้งมากความเด้งหนีช้อนของเขา คู่ควรนะฮะที่เป็น signature เมนูวันนี้ชอบดีของหวานถ้าจะให้สรุปกับร้านนี้นะฮะ Arlek Steakhouse ARLEK เนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งพิกัดเอาไว้ให้ใต้คลิปนะฮะอยู่นนทบุรีคือไม่ไกลจากบ้านเราเดินทางแป๊บเดียวแล้วก็โดยรวมแล้วเนี่ยมื้อเนี่ยค่าราคาเน็ตเนี่ยสำหรับบุฟเฟ่นะฮะจาก789ถ้าบวกนี่ราคามันจะอยู่ที่ประมาณนี้นะ928หรือ929ประมาณเนี้ยนะฮะแล้วแต่ว่าร้านเขาจะปัดไปทางไหนแต่อันนี้คือยังไม่ได้รวมเครื่องดื่มนะฮะซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยตกเฉลี่ยคนละพันพันนิดๆแล้วแต่ว่าดื่มเครื่องดื่มอะไรราคานี้ถือว่าถ้าสมมติมากินเป็นสเต็กจานเดียวเดี๋ยวบางทีด้วยคุณภาพของสเต็กแบบเนื้อนุ่มๆเลยเนี่ยเราอาจจะต้องจ่ายเฉียดพันราคานี้อยู่แล้วหรืออาจจะพันกว่าด้วยซ้ำถ้าจะกินเนื้อดีๆแต่ใน ราคานี้เราก็สามารถได้กินเนื้อที่หลากหลายได้ แล้วก็เหมือนกับชิมเล็กๆก่อน แล้วถ้าชอบอันไหนก็คือให้เชฟเขามาเสิร์ฟเพิ่มได้นะฮะ picanha นุ่มแกะทำได้ดี คือความสามารถในการ cooking นี่ดีเลย เพราะว่าถ้าทำให้กลิ่นของแกะหายไปจนเกือบหมดเกลี้ยงแบบนี้ได้เลยนะ มีไม่กี่ที่ที่เราเคยเจอนะฮะไม่มีอวยอยู่แล้วรีวิวช่องเรารสชาติเป็นยังไงก็บอกไปตามนั้น สุดท้ายนี้ถ้าสมมติใครดูคลิปแล้วอยากใช้บริการลดน้ำหนักนะฮะโอกับเมย์มีประสบการณ์ตรงนี้มา 7 ปีแล้วที่ออกแบบโปรแกรมโภชนาการเฉพาะบุคคลไม่มีการใช้ยา ไม่มีการใช้สารเคมีใด ๆ เลย ตรงนี้ออกแบบตามไลฟ์สไตล์ออกแบบตามวิถีชีวิต ลองทักมาคุยกับน้องเมย์ดูก่อนได้สำหรับคนที่ลองลดเองแล้วลดไม่ได้ หรือน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์และอยากเอาสัดส่วนออกบางส่วนเช่นพุงหมาน้อยอยากเอาออกยังไง เรามีวิธีตรงนี้อยู่ทักมาคุยรายละเอียดได้ไลน์เมโลโมเม MELOMOMAY นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายในการคุยใดอย่างใด มาลองดูก่อนว่าออกแบบโปรแกรมตามไลฟ์สไตล์ออกมาแล้วจะเป็นยังไงทั้ง 2 ฝ่ายโอเคไหมค่อยตกลงดีลกัน ทีนี้ถ้าสมมติว่าอยากติดตามเป็นแนวคิดดีๆ ในเรื่องของการจัดการเวลาการจัดการอารมณ์ หรือแนวคิดการสร้างธุรกิจนะฮะเรามีช่องครูพี่โอใน Facebook แล้วก็ YouTube เข้าไปกดติดตามได้เราจะไลฟ์ทุกๆ 8:30 ของวันธรรมดานั่นเองจัดแต่ถ้าสมมติไม่ได้ซีเรียสไม่ได้สนใจตรงนี้ดูรีวิวอาหารอย่างเดียวกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม channel ลายแทงช่องนี้เอาไว้ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยแล้วมาเจอกันใหม่กับทุกคลิปรีวิวแบบนี้นะฮะทุกๆวันอังคารและวันศุกร์ตอน 5:30 ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ